สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาศิลปะกันนะคะเรื่องสีน้ำค่ะ
น้ำเบื้องต้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสีน้ำในอดีตกันนะคะ มีนิยมการใช้แพร่หลายทั้งในยุโรป เอเชีย จีน ญี่ปุ่น ในอดีตเนี่ยเรามักจะใช้สีน้ำเพียงสีเดียวก็คือสีดำนั่นเอง ผู้ที่จะระบายให้มีความสวยงามนั้น ต้องมีทักษะการใช้พู่กันที่ค่อนข้างสูงมาก เมื่อเราพูดถึงการระบายสีน้ำเนี่ย เราก็จะใช้น้ำเป็นตัวเจือจาง เพื่อให้สีน้ำเนี่ยมีน้ำหนัก ไม่นิยมใช้สีขาว หรือสีดำ แต่เราจะใช้สีกลางหรือสีคู่ตรงข้ามแทนนะคะ ลักษณะของสีน้ำที่ดีนั้นเนี่ยต้องมีความใส บาง และสะอาด จะไม่นิยมระบายทับกันมากๆหลายๆครั้ง เพราะจะทำให้สีขุ่นไม่น่าดูนะคะ หรือเรียกว่าสีเน่านั่นเองค่ะ คุณสมบัติของสีน้ำมีอยู่ 4 ข้อด้วยกันคือ 1. ลักษณะโปร่งใส ก็คือการระบายไม่ทับกัน เพราะจะทำให้สีหม่น 2. ลักษณะเปียกชุ่ม เมื่อระบายไปแล้วจะยังความชุ่มของสีบนกระดาษอยู่ 3. หากสีน้ำแห้งเร็ว เราสามารถผสมกลีเซอรีนลงไปเพื่อให้ทำให้แห้งช้าได้ และ 4. สีน้ำมีลักษณะรุกรานและยอมรับ ทั้งนี้เกี่ยวข้องกับเนื้อสีและสารเคมีนั่นเองค่ะ สำหรับอุปกรณ์การวาดสีน้ำเบื้องต้นนะคะ 1. กระดาษ100 ปอนด์ 2. สีน้ำ 3. พู่กันกลม 4. พู่กันแบน 5. แปรงแบน 6. จานสี 7. ผ้าเช็ดพู่กัน และ 8. กระดาษกาวค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูเทคนิคสีน้ำนะคะ ซึ่งแบ่งได้4ประเภทใหญ่ๆ 1. คือเปียกบนเปียก เปียกบนเปียกเนี่ยก็คือการระบายน้ำลงบนกระดาษก่อน แล้วจึงระบายสีที่มีลักษณะเหลว ลงบนกระดาษอีกทีนึง เราจะนิยมใช้ในการระบายสีท้องฟ้า ซึ่งลักษณะนี้จะมีการไหลซึมและไหลย้อย 2. เปียกบนแห้ง เป็นการระบายสีบนกระดาษที่ไม่ต้องลงน้ำก่อน คำว่าเปียกเนี่ยก็คือพู่กันกับสีค่อนข้างจะเปียก ส่วนคำว่าแห้งเนี่ยก็คือแผ่นกระดาษ ซึ่งมีเทคนิคอยู่ 3 ประเภทใหญ่ๆก็คือ 1. ระบายเรียบสีเดียว 2. ระบายสีอ่อนแก่เรียบสีเดียว และ 3. ระบายสีเรียบหลายสีนั่นเองค่ะ ต่อไปลักษณะแห้งบนเปียก จะตรงข้ามกับลักษณะเปียกบนแห้ง ก็คือคำว่าแห้งเนี่ยจะหมายถึงพู่กันกับสี ส่วนคำว่าเปียกเนี่ยก็คือจะเป็นแผ่นกระดาษ แต่ก็มีเทคนิคสำคัญอยู่ 3 ประการคือ 1. ระบายเรียบสีเดียว 2. ระบายสีอ่อนแก่เรียบสีเดียว และ 3. ระบายสีเรียบหลายสี ต่อไปเทคนิคแห้งบนแห้ง เราจะใช้พู่กันจุ่มสีน้อย ระบายอย่างรวดเร็วบนกระดาษ ประโยชน์คือมันจะทำให้ภาพเนี่ยเห็นเด่นชัด ซึ่งมีเทคนิค 3 ประเภทใหญ่ๆ ก็คือ การแตะ การป้าย และเทคนิคผสม นี่ก็คือตัวอย่างผลงานของการสร้างสรรค์จากสีน้ำง่ายๆนะคะ ช่วงทบทวนความรู้ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของสีน้ำทั้ง 4 ข้อกัน นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่ามีอะไรบ้าง 1. เทคนิคเปียกบนเปียก 2. เทคนิคเปียกบนแห้ง 3. เทคนิคแห้งบนแห้ง และสุดท้ายคือเทคนิคแห้งบนเปียกนั่นเองค่ะ ปิดเทอมนี้นักเรียนลองไปทำสีเทคนิคนี้ดูนะคะ ใครไม่เข้าใจหรือมีคำถามครูอิ๋วมีคลิป แล้วก็มีลิงก์ไว้ หรือใครไม่เข้าใจก็ลองไลน์ถามครูก็ได้นะคะ บ๊ายบายเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เราเรียนไป ครูหวังว่านักเรียนคงจะมีความสุขกับการเรียนทัศนศิลป์นะคะ ไว้ติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายจ้าเด็กๆ